สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่จุดห้าเก้า ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งจุดหกสาม และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดถึงบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบจุดสามศูนย์ บวกขึ้นมาประมาณ ห้าจุดเก้าศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำวันนี้ได้รับแรงหนุนจากคำสั่งซื้อชดเชย แต่การขยับขึ้นค่อนข้างจำกัดประกอบกับปริมาณการซื้อขายค่อนข้างเบาบาง โดยราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากสกุลเงินยูโรในตลาด ปริวัติเงินตรามีการปรับตัวแข็งค่าขึ้น เนื่องจากภาคการธนาคารของกลุ่มยูโรโซนมีการโอนเงินกลับประเทศ ประกอบดุลบัญชีเดินสะพัดของกลุ่มยูโรโซนมีการปรับตัวค่อนข้างสดใส แต่อย่างไรแล้วการขยับขึ้นของราคาทองคำค่อนข้างจำกัด โดยยังถูกกดดันจากแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการชะลอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลงอย่างต่อเนื่องในปีหน้า ประกอบกับสกุลเงินดอลลาร์มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างแข็งแกร่ง และดัชนีดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ซึ่งยังคงส่งผลเชิงลบต่อราคาทองคำ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออกมา หนึ่งจุดสี่เก้าเก้า ตัน มีการถือครองทองคำที่ระดับ แปดร้อยสี่จุดสองสองศูนย์ ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าจุดห้าสี่ ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบเก้าจุดเจ็ดสอง บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองสอง ตลาดน้ำมันดิบเบนซ์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองสี่ สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดสามหกเก้าศูนย์ แข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ แปดสิบจุดห้าศูนย์ อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์สอง ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากการขยับขึ้นของราคาน้ำมันดิบตามราคาผลิตภัณฑ์ในน้ำมันโลก ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าไนเม็กและเบนซ์มีการปรับตัวขึ้นในการซื้อขายของวันพฤหัส โดยได้รับแรงหนุนจากอุปสงค์ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม การผลิตปิโตรเลียมของสหรัฐหรือ เอ พี ไอ ซึ่งเป็นหน่วยงานภาคเอกชนในวันอังคาร เปิดเผยสต็อกน้ำมันเบนซินและน้ำมันกลั่นดิ่งลงอย่างรุนแรง ทั้งนี้ราคาน้ำมันเบนซินและน้ำมันฮีตติ้งออยล์ของสหรัฐพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สาม สัปดาห์ระหว่างวัน ขณะที่โรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ของฝรั่งเศสยังคงหยุดทำการเพราะคนงานพักงานประท้วง แต่อย่างไรแล้วราคาทองคำยังถูกกดดันจากตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น โดยดัชนีดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดตลาดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบสองจุดสามสาม จุด หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดแปด จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวเพิ่มขึ้น แปดจุดเจ็ดศูนย์ จุด หรือว่า ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์สอง จุด NASDAQ ปรับตัวขึ้น สิบเอ็ดจุดหก จุด หรือว่า ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด จุด ทั้งนี้หุ้นกลุ่มค้าปลีกปรับตัวเพิ่มขึ้นสดใส หลังจากมีการเปิดเผยยอดการค้าระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุ่งขึ้นถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ สวนทางกับความวิตกกังวลว่ายอดขายในช่วงดังกล่าวจะอ่อนแอลง ขณะที่ราคาทองคำยังได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่ยังคงมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้น โดยดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าแตะระดับสูงสุดในรอบ ห้า ปีเมื่อเทียบกับสกุลเงินเยน ธนาคารกลางสหรัฐจะมีการถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลงในปีหน้า ขณะที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นอาจจะผ่อนคลายนโยบายการเงินลงอีก ทั้งนี้ดอลลาร์เทียบเยนอยู่ณระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดสาม เยน ดอลลาร์เทียบยูโรอยู่ณระดับ หนึ่งจุดสามหกเก้าสาม ดอลลาร์ นักลงทุนจะยังคงมีการขายเยนออกมาในช่วงปีหน้า เนื่องจากคาดการณ์กันว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ จะดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อไปเพื่อขจัดภาวะเงินฝืด ซึ่งตรงข้ามกับธนาคารกลางสหรัฐที่จะมีการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก และ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หลังจากการดีดตัวขึ้นในระยะสั้น อาจจะเห็นแรงขายทำกำไร โดยประเมินโซนแนวรับที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากราคาหลุดโซนดังกล่าวจะเกิดแรงขายอย่างต่อเนื่อง ราคาอ่อนตัวลงไปทดสอบแนวรับถัดไป แต่อย่างไรแล้วหากราคาตั้งฐานได้ ราคาจะมีการดีดตัวกลับทดสอบโซนแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง ซึ่งเป็นโซนแนวต้านสำคัญ โดยหากราคายังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือโซนแนวต้านสำคัญได้ ราคายังมีโอกาสวนกลับลงมาอีกครั้ง ทั้งนี้แนะนำนักลงทุนเก็งกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวอยู่ในกรอบของราคา ประกอบกับไม่ควรถือสถานะข้ามวัน เพื่อควบคุมความเสี่ยงจากช่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่ และควรพิจารณาทิศทางของค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ